ลุงตีสนุก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลุงผมหลุดลุงผม หลุด
I will ensure the Yagami name lives on.
ผม หลุดลุง ผมหลุดผมหลุด
ไปตรงนั้น
ลุงมีเหรียญไว้2,000เอามาแบ่งกันเลย เออ ก็ยังดี ผมลุงไม่ขอตังค์ขอ200ขอ200ผมไม่มีเหรียญ ฮะ What? มีเหรียญแค่นี้ต้องพกเหรอ
ของอยู่นี่
โอ้โห ลุงได้เหรียญ2,000ใช่ไหม โอเค ผมรับเหรียญ ตาบอด ตอนมาเตรียมอะไร
ขอบคุณนะ
มันทา ยัน ที่ตา เรียน ไม่อยู่อู่เรือ ผมว่าผมไม่ไปอู่เรือดีกว่าบอกเลย ใกล้จะ FC เลยผมบอกว่า ลุงเจอทุก สาร ลุงเจอทุก อุ้ยเนี่ยอย่างเยอะมาลุงคนอย่างเยอะ ต้องมาแจก
Double kill.
ลุงนี่ เน็ต อะ ลุงผมตายหรือยังลุงผมเน็ตจริง ทำไมเนี่ย โอ้นึกว่าเน็ตจริง ไม่ต้องมายุ่งผมหรอก จริงๆหมดที่เก็บสี่ ยอกไปชุบเพื่อนหน่อยลุงส่วนผมไม่ค่อยมี อยู่500 กระสุนลูกซองมีอยู่นิดเดียวเอง ไปแจกของให้ศัตรูกันเลยนะครับ
มีที่ผมโดนยิงมันมีตัวเดียว
โอ้ยตายกับคนเกิน
ผมตายแถวเนี้ยเมื่อกี้
ลุงทำไม พี่เก็บตายจริง หนูปิงอะหนูปิงอะเมื่อกี้ปิง300ตอนที่คนมาผมมายิงผมตรง
โอ้
เออตายอีกแล้ว มาเดี๋ยวเพื่อกิ๊ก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 เร็วๆพามาเร็วๆ
น่าจะสองแล้วเรื่องนี้
นักแข่งแล้วระดับ
ไปตรงนั้น
ดูสองตัว
นักแข่งแล้วนักแข่ง
ผู้หญิงตัวหนึ่งเขาอยู่
นักแข่งมาช่วย แล้วนักแข่งมาช่วยแล้ว ไง เอาไปสิ เฮ้ย หวัง ไม่คิดว่าอยู่แล้ว เปิดคลังแสงได้ตรงที่ไหนได้บ้างวะเนี่ย อ๋อเรียกว่า M60 ไม่ต้องมาแย่งครับ โอ้ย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  เขาอยู่ไหนอะ เอาหัว เอ้ายิงโดนยิงยิง ยิงยิงได้ไงอ่ะโอ้ชุบได้ชุบได้พี่เกตชุบก่อนพี่เกต ชุบผมก่อน
พี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
พี่เกตออกมามันมาชุบเลยพี่เกต ชุบผมได้พี่ ออกมาเลยออกมาเลย
โอ้ ได้
โอ้ยเห็นไหมเข้ามาแล้ว
พี่มันไม่ได้อะไรนี่พี่ตาย
เนี่ยทำไม
Triple kill.
ชุบผมก่อนพี่มาชุบผมก่อนพี่เกต เอาชุบผมได้
พี่ พี่ตายแล้ว น้องนาเอ้ยพี่นาวินดินาวินพี่จะ จุ๊ยนาวินจะตายแล้วเนี่ย เราจะตาย
โอ้ เมื่อกี้ชุบได้อยู่
มันชูไม่ได้
เสียดาย
ไอ้นั่นมันโยนระเบิดมา
ของพูด
Quadra kill.
เลยอ่ะ
แต่มันเป็นระเบิดธรรมดา
น่าจะรอดซื้อ
นั่นนักแข่งตึงอยู่แล้วนักแข่งตึงอยู่แล้ว
ตายแล้วนะตายแล้วนะ
เออ อย่าเก็บศพนะทางนั้น
ขอบคุณนะ
นักแข่งไปชุบหน่อยนักแข่ง
โอ้ย
ตายแน่เลย
เนี่ย
ตาย
ว่า
มันคือเวรกรรมตามสนองนี่เอง
ตามสนองเลยอ่ะ
ชุบตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ตรงนี้
ตามสนองเลยเหรอ
ไม่หมายถึงตรงนู้น ตู้ม่วงตู้ม่วง
ไม่ได้หรอก
เสียดายของ ที่เกดบอกว่าชุบไม่ได้แต่มันตั้งไอวอลได้นะตอนแรก
พี่ไม่มีไอ้วอลเอ้ยเราไม่มีไอ้วอล
ฮะ
ใช่ไม่มีไอ้วอล
ไม่มีได้ยังไง
ไอ้วอล
ตอนนั้นยัง
ไอ้ตอนที่ตั้งไอ้ตรงนั้นน่ะเพิ่งได้เมื่อกี้
แต่ถ้าวิ่งออกมาชุบได้อยู่นะถ้านั่งตอนแรก
เมื่อกี้มันโยนระเบิดมาแล้วอ่ะระยะมันถึงแปลว่ามันก็ต้องยิงถึง
โอเคโอเค
ตู้แล้ว
จบเดิมเลยดีกว่าวะ
อดทนไว้
เนี่ยมัน โอเค ไม่หมายถึงอยากได้อะไรนะ M60 คืน ไม่เป็นไรหรอกไม่เอาก็ได้ ของโคตรฟูไม่เอาก็ได้เว้ย ในตู้มี
ไอ้ ตู้มีแล้วครับ
ใช่ตอนนี้100 กว่าแต้มละ ใช่ ไม่เล่นทั้งวันเล่นแค่2-3 ชั่วโมง ไปดัน4v4ไงลุง ถ้าชนะใช่ไหมก็เกมละสาม ถ้าแพ้ก็ได้แค่หนึ่ง หนึ่งซื้อของก่อน
รู้สึกอยากได้บุยาตอนนี้อยากได้10 แต้ม
มีตัวนี่มีตัวเปิด ก็ศพเยอะอยู่เว้ย เจ็บหนักลุงตรงหลังหิน มันวิ่งแล้ว ไปได้ โอ้ยเกือบตาย เกือบตายลูก เอ้ายิงไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เอ้ายิงไม่ได้ บ้าไปช่วยกันให้ไปช่วยลุงหน่อย เอ้าของบาสอ่ะ
ว้าว มันมีที่ชุบ
อุ้ยโดนลัดคิวอ่ะ ลุงมีตัวลุง อุ้ยอุ้ยอุ้ยลุง ลุงลุงชุบผมเอ้ยเก็บศพผมได้ลุง
โอ้ยไม่ทัน
เก็บศพผมเก็บศพผม
โอ้ย
ลุงเก็บศพผม มีเหรียญ1,000จานเก็บหน่อยจานเก็บเลยไอวอไอวอ อีก โอเคชุบก่อนชุบก่อนสวยสวย ชุบธรรมดาเลยชุบธรรมดา ปืนอยู่ ก่อนมาเกียมันเดี๋ยวผมไปเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า
มันอยู่ไหนอะอ๋อข้างบนเหรอ
ผมว่าผมอยาก ได้
บนหนึ่งล่างหนึ่ง
เฮ้ยมันมีตัวกำลังวิ่งไปอ่ะ
บน เอาบนเอาบน เจ็บเจ็บมากโดนซองซอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมโดนสไนอีกโอ้ยชุบผมได้ชุบผมได้ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่ ชุบได้ชุบได้ชุบได้ผมหลบได้ จานเกตชุบก่อนจานเกต
เพื่อนไปชุบหน่อยสิ
ชุบได้ชุบได้อยู่
โอ้โห
ไปวงจะมาแล้วเร็วๆชุบได้อยู่ชุบได้อยู่เร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาได้วิ่งมาได้ตัวนี้ พี่มาชุบผมก่อนจันเกตจันเกต จันเกตเร็วๆจันเกตเร็วเร็ว
เฮ้ยกำลังไป
โอ้โห
กำลังไป
สวยสวยสวยเพื่อน
สวยสวยสวยเพื่อนสวย
โอ้มันคือนาทีชีวิตเลย
ขอบคุณนะ
นาวินเกือบสิ้น นาวินเกือบสิ้น โอ้ยสวย
โคตรลั่นอ่ะ
สวยนาวินสวยนาวินทำดี
สองสองบ้านเขียวน่าจะสองไม่ใช่ตัวเดียวเห็นไหม เออ อุ้ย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 
ไปแล้ว สวยสวยสวย มันมีที่ชู ใช่ หลอมหลอมเลยอย่างนี้
อุ้ย เอาเลยเอาเลย ประมาณ กี่คิวทุกคนนะ หนึ่งคิว